สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Refaxtion นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปรับเป้านะฮะ ให้แบบให้เหมือนกับ Pro Player นะฮะ หรือว่าจะปรับเองก็ได้นะฮะ ตามใจชอบนะ โดยการใช้เวิร์กช็อปนี้นะ มีน้องคนหนึ่งขอมา ผมก็เลยทำให้แล้วกันนะโอเคสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ โอเค ให้เข้าเข้าไปที่ Play นะฮะ โอเค Offline with Bot เข้าไปที่เวิร์กช็อปนะครับ อ่า ผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ ในการปรับ Crosshair นะฮะ เป็น Cache Crosshair Generate Cache นะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะฮะ ให้กดที่ View Workshop นะฮะ เข้าไปที่ View Workshop นะครับ โอเค แล้วเราก็ไป Search นะฮะ พิมพ์ว่า Crosshair นะฮะ โอเค พิมพ์ว่า Crosshair นี่นะฮะ ให้เรากดอันนี้ มันก็มีให้เลือกเยอะนะฮะ แต่ผมสมมติใช้อันนี้นะฮะ โอเค พอเรากดมาแล้วปุ๊บ มันจะมีให้กด subscribe นะฮะ กด subscribe ไป พอกด subscribe เสร็จ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะฮะ โอเค ให้เรากดเข้าไปนะฮะ แล้วกด go ทำแบบไม่มีบอทนะฮะ โอเค กดไป ก็ปรับนี้ก็จะมีทั้ง Pro Player ทุกเกือบทุกทีมนะฮะ ที่สังเกตมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Kenny Olofmeister เจ ดับเบิลยู นะฮะ แล้วก็มีอีกมากมายนะฮะ โอเค เราไปดูว่ามีใครกันบ้างเนี่ย แต่ส่วนมากผมจะใช้เป้าของอะไรนะ เกตไลท์อะ โอเค กดเรื่องมา นี่นะครับ นี่คือเป้าธรรมดาของผมนะ โอเค นี่นะฮะ ด้านซ้ายก็จะมีเป้าของ Pro Player นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Virtus Pro Fnatic นะฮะ นี่ อันนี้ของ Olofmeister นะฮะ โอเค อันนี้ของ Taco นะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ว่าเราจะใช้ของใครนะครับผม โอเค สามารถเปรียบปรับเปลี่ยนสีเองได้นะฮะ ว่าเราจะใช้สีอะไร สีเทา นะฮะ ปรับไซส์ได้ อันนี้คือปรับเองนะฮะ จะเป็น Crosshair Style ปรับไซส์ ปรับอะไรต่างๆนะฮะ ปรับจุดนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้มีโหมดฝึกซ้อมให้ด้วย ว่าด้านไหนนะฮะ โอเค เราจะลองเลือกสักเป้านะฮะ อย่างเช่นที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นของเกตไลท์นะ โอเค เกตไลท์ปรับสีสักหน่อย สีฟ้าแล้วกัน โอเค แล้วก็ข้างหลังยังมีอีกนะฮะนี่ข้างหลังยังมีอีก เป็นเป็นเป้า เป็นเป้าที่แตกต่างจากอันเดิมเลย ดูแปลกแปลกตา ส่วนมากคลาสสิกก็จะใช้เป้าแบบนี้นะโอเคมาตรงนี้แล้วก็จะ มีโหมดซ้อมให้นะฮะโอเคมีบอท auto มาให้ เราเลือกด่านได้ตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดัตอินฟโนนะฮะมิลาโอเคแล้วก็ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมตรงนี้ได้ นะครับ โอเค เปลี่ยนเป้าก็มีแค่นี้แหละฮะ โอเค งั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ